ตอนนี้ตีห้าแล้วอ่ะ ผมเห็นว่าน้าแมนเป็นชอบเล่นเกมยิงแบบสายจริงจังใช่ไหมแบบว่า tactical หน่อยน้าแมนจะชอบมากใช่ไหม
เออนิดนึงนิดนึงใช่
ผมมีไอเดียที่ปิ๊งได้ตอนประมาณเวลาตีสามน้าแมนผมจะมาชวนน้าแมนเล่นเกมเกมหนึ่งผมว่ามันเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมยิงที่ว่า
อ่าฮะ
tactical ที่สุดตั้งแต่เราเกิดมาเลยใช่ครับน้าแมนเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะเกมนี้เป็นเกมฟรี
อ๋อ
X-Shot Yo yo what's up วันนี้ไม่ไม่ใช่ลูกค้านะกูแค่อยากเล่นอยู่ดีกูก็คิดถึง ก่อนจะโหลดน้ำแมนเช็คก่อนว่าวันนี้เซิร์ฟเปิดเปล่าเอ้ยวันนี้เซิร์ฟเปิดเปล่าไอ้เหี้ย สมัยก่อนผมจำได้แม่งรวมช่วง peak ๆมันมีรวมแบบอะไรนะสี่สิบ part part ละสองร้อยเมก
อืม เออเออเออ <laughs>
ผมจำได้สมัยก่อนนะไอ้เหี้ยไอ้ Direct ไอ้ Direct Direct X เนี่ยผมจะเรียก Direct X เนี่ยผมเรียก Director X มานานมากแล้วคิดว่าแม่งเป็นแบบเป็นเกม
ไม่ผมนึกว่าแม่งเป็นหนังโป๊เว้ย
โอ้โห เช็ค เอ็ม ดี ไฟว์ ด้วยว่าว่าไหวไหมโอ้โคตรเก่าเลยเนี่ยบางคนเปิดเกมไม่ติดนะพี่
โอ้เอ็ม ดีไฟว์
เอ็ม ดี ไฟว์ เรามี ไอ ดี อยู่ป่ะผมจำได้ผมมี ไอ ดี อยู่นะแม่ไปหา ไอดีดิเดี๋ยว
ไม่ผม ผมขุดอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอเดี๋ยวผมไปหาผมจำได้ว่ามันต้องกดอะไรวะกดอะไรมันต้องมีคล้ายๆเหมือน Winner วี ไอ พี อ่ะเราต้องจำ username ตัวเองให้ได้ใช่ป่ะใช่จริงด้วย
อ่ารู้สึก
Winner วี ไอ พี มันไม่ใช่เมลนะผมจำผิดมันไม่ใช่เมลอ่ะอ๋อผมรู้แล้วผมมีผมมีผมมีเมลเก่ามีเมลเก่าเออ Hotmail Hotmail ไป
อ่าอ่า
search ก่อนแล้วก็ search เลย
เช็ดแม่เติร์ก
Winner เออ Winner เฮ้ยเจอว่ะไอ้เหี้ย น้องแมนไปหามา มันต้องมีนี่แม่งมีวอล Winner วี ไอ พี ผมเจมส์บรอน
จิมบรู
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์
ย่ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยดนตรีมีดี้มันมันเด้อ
ไม่ต้องติดต่อมานะครับวินเนอร์ ผมยินดีเล่นให้ฟรีๆ
แล
เฮ้ยเขาได้เว้ยเย้หน่อยเย้
้ว ไม่ไอ้เหี้ย
หมูแหลง
ไอ้เหี้ยคนแก่
想法如神的少年们，我是粉丝，快保护我！
คนแก่สัส เออ
ยังมีอาร์คอยู่เลย
เหรอวะ
มันมี พี วี อี ด้วยว่ะมันไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยว่ะเฮ้ยน้องยังมีซุปเปอร์คาร์ด้วยว่ะไอ้เหี้ยไป global server ก่อนไป global server level คุณไม่พอเข้าไม่ได้ด้วยโอ้โหมัน noob ขนาดนั้นเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เราไปซื้อ ไอ ดี ยังทันไหม ไปไปไปเอฟภาคโบราณเลยนะ ไปดูไปไปดูไปดูเอ้ยจีจีจีเอ็นดีไอสตาร์ทเกมผ่าน launcher สมัยก่อนผมโคตรแบบมือถือเพื่อนผมแม่งเข้าแม่งโม้ว่ามือถือมันเล่น เอฟ ได้ไอ้เหี้ย
เอาแบบว่าไปไปอยู่หน้าเว็บแล้วเข้าเงี้ยเหรอ
เออแล้วแบบ login ย้อนตำนานไข่เปียกผมจำได้ว่าผมทัน SF ตอนตอนที่แม่งมีปืนบวกเก้าบวกสิบอะที่ยิงแล้วกระสุนดำอะ
อ๋อแล้วมันตีมันตีบวกไอ้เหี้ยตีบวก
แล้วมันคือมันจริงแรงมันยิงแรงจริงปะไม่ขนาดนั้นเลยปะ
แรงแรง
ผมจำได้ว่าในร้านเกมแม่งแบบแม่งมีคนแบบปืนบวกสี่แค่นั้นก็ไม่กล้าโหดแล้วอะแม่งยิงแล้วแบบปืนกระปายกระบอกปืนแม่งติดแสงอะแสงเขียวเหมือนสมัยนั้นเวลาเราจะสร้างไอดีเกมเราต้องมีเราต้องมีบัตรประชาชนแล้วผมมี SF มีสี่ ไอ ดีอะแม่งแบบไปสุ่มบัตรประชาชนแบบ
มันมีนี่ด้วยเว็บเว็บสุ่มบัตรประชาชนไอ้สัตว์จะไรหมาเลย
<laughs> แบบ เออใช่ใช่สมบัติประชาชนแล้วผมแบบนี่เลย <laughs> โคตรแบบความรู้ทุกอย่างอ่ะอยู่ในหัวฉันชื่อผู้ใช้งานไอ้ผมจำได้ผมจำได้ว่าไอ้นี่นี่นี่เอา ไอ ดี กูไปขายต่อเลยนี่ผมจำได้ว่าการตั้งชื่อ ไอ ดี ผมนี่ S A S D F G H J K L แล้วแบบผมไป search ในเมลผมแม่งมีด้วยว่ะเจมบอนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมาเอ้ยภาพนี้ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อ้าวมาแล้วเสียงนี้ โอ้ ผมจำได้ท่านแมนสมัครไอดีใหม่แม่งโคตรขี้โกงเลยแม่งสามารถเอาเงิน เจ็ดหมื่น สี่หมื่น เอส พี หรือ เจ็ดหมื่น ไปซื้อปืนได้เอ้ยคุณได้รับการเดือน
อ้าวสบายตัวกู
คุณยังไม่ได้สร้าง codename เอ้ยชื่อกูโดนล้างเหรอวะเออกูซัน กาบิน <laughs> เอ้ยได้เว้ย <laughs> เลือกปืนทำไมเลือกปืนยังอุ้ยปืนสวยๆเยอะจังอะแคนบายอ๋อโอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว ตายอ่ะ เออ
โอ้โห โคตรสวยเลย โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ เอ เค บัตรลาย <laughs> อันนี้ Factory New แน่นอนอันนี้อะไร Factory One อ่ะอันนี้ปืนโคตรเยอะเลยจำได้เกมนี้ยิงแล้วเป้าแม่งแม่งบานออกอักจะไม่ซื้อแน่นอนแต่แต่เกมปืนมี scope มันน้อยเฮ้ยปืนเก็บเสียงมันยิงนะจิ้วๆวะเนี่ย
จิ้ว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 
ยังมีคิดคู่ด้วยว่ะไม่เอาเอาปืนนี่ปืนนี่เอาวะอ๋อห้องแปดหกนะแมนห้องแปดหก
มาว่าซา
มาศาสตร์มาศาสตร์มันซิงเกิลนี่หว่าใครก็ได้นี่หว่าใครก็ได้ก็กดเลยไปโดนกูปาดแน่ภาพโคตรแย่เลย
เออจริงๆก็ เอ้ย
เอ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมามามา ไอ้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้แทงตูดเอ้ยไอ้ตายอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอา เอาไว้ เฮ้ยคิดถึงสัตว์หมาเลย เอ้ยพวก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 
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพวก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 
โอ้ยยิงหลังเข้าหลังเข้า
เอ้ย เอ้ย
เอ้
โอ้ยฆ่าใครไม่ได้แล้วไอ้
ย
จ่าแมนแม่งโปเฮ้ยไปทีมเล่นแบกกันนะแมนอยู่ทีมเดียวกันนี่แหละไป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 
เอ้ยอยู่อยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกันไปไปไป
ไปเขาด่ากัน <laughs> เฟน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  เอ้ยเอาน้ำดาบไปกิน
เอามันเอามันเอามัน เฮ้ยในโกดังโกดังหนึ่งพี่โกดังหนึ่งพี่
โกดังโกดังสองตัวโกดังสองตัว
โกดังหนึ่งพี่
โอ้โหปืนแม่งเหลืองแสงด้วยแม่งเติม
มา
สวยเพื่อนสวยเอ้าโดนตุ๋ยโดน
เยี่ยปุ่น
อู้
ลุมมันเอ้ยไม
โอ้โหมันอึดมันอึดจัง่ว่ามาผมไปด้วยอ่ะ ไอ้ไอ้หมดหมด <laughs> โอ้โหโดนดักคาบ้านเลยว่ะ
มึงก็เก่งเกิน
โอ้โห โอ้ยหลงแม่งดักบ้านเลยว่ะน้ำแมนระเบิดบ้าน
เอ้ย
โอ้ย สเปรย์ไม่ไหวแล้วพี่จ๋าเข้ามาก็ช่วยเล่นหน่อยเพื่อน อย่า เอ เอฟ เค ดิวะหัวไก่ยศไก่ยศไก่
เอ้ยหนึ่ง
เอาหัวไก่โอ้โหโคตรโหดเลย
เอ้ย double kill
เอ้ยที่มันหัวไก่ขึ้นนี่มันคือแบบคิว top kill เยอะป่ะ มันตายยังวะ
ยัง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 สลับปืนสลับปืน มันไม่เห็น
แย่ ใครมันลัดผมวะโอ้ยโอ้โหโอ้ยฝนระเบิดอุ้ยเอื้อโอ้โห แม่ครับโดนดักบ้านแม่ฮะ เออตุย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 เอ้ยเย็นโดนไทยตุยจัดการมันเอ้ยมึงตั้งใจเล่นหน่อยดิเพื่อนระวังนะแม่ระวัง
ตุยมันตุยมันตุยมัน เออ
ทำไมผมโดน damage วะ แล้วแม่นเข้ามาพร้อมกันเข้ามากันเข้ามากันเข้ามากัน
ยิงยิงไม่โดนสัตว์แล้วก็มันก็ตายแล้วก็ตายแล้วเอามันเอามัน
โดนด้วย headshot โอ้โหสามตัว
เฮ้ย เงี้ยแค่เก็บสอง
ระเบิดโอ้โหระเบิดเพื่อนกูไอ้เหี้ยระเบิดเพื่อนเอาแม่งปาระเบิดกันเองแล้วไอ้โอ้ยแฟดแฟดน้ำมันเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันเข้าคู่สวิตสวิต
เฉียโดนหนึ่งหนึ่งตายแล้วตายแล้ว
สวิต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 หักขวาขวาหักขวาสวิต
ลุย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 
โอ้ยโดนไม่โดนแม้แต่นัดเดียว เราสวิตจริงเหรอ
สี่สามแม่งดีว่ะ
ระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อนอือหือ อือหือจะระวังใครระหว่างระเบิดเพื่อนกับระเบิดมัน
อือหือ
คาบ้านนะอยากเล่นโหมดทีมอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่เทพสูบม้าเนี่ยมามาอยู่ด้วยกันนี่แหละกดเลยเขาจะได้เสียความรู้สึกขนาดไหนเล่นทีมแล้วมาเจอพวกเราพี่เทพสูบม้าเนี่ยเราเรามาอยู่จุดเปลี่ยนของเกมแล้วเนี่ยเจ็ดเจ็ดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโปโปโปเราจะโปเราจะโป
อุ้ยอยู่เดียวกันด้วย ไอ้โปโป
โปโปโปเจมคาม
อ๋อ โปอ่ะ
เจมคาม
เมื่อกี้นี่มึงเท่อะมึงคอยมึงคิดมึงเท่เหรอ
เจมคาม เจมคาม
เกมขับ
เจมเจมคามฟังเสียงตีนป่ะเกมนี้มีฟังเสียงตีนป่ะ
เก็บตีนเก็บตีนเพื่อน
ระยะนี้ยิงไม่ได้นะเกมนี้ระยะนี้ยิงไม่ถึงนะต้องแบบระยะนี้เลย เอ้ยเฮ้ยเสียงตีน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 อยู่ขวา
พี่เยอะหน่อยพี่เยอะหน่อย
โดนแน่โดนกูแน่สัตว์โป๊ะพีกมาพีพีกมาเฮ้ยเฮ้ยไอ้ <laughs> เหลือกี่คนวะ
ระเบิดถูกกู้เรียบ
เอ้ยเยโดเขาไม่ว่าเราอะทำไมอยู่ไหนทำไมเรามาเรามานี่ว่าเล่นนี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอ้ ย นิ่งหลังเฮ้ย วาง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 
เอ้ยโอ้โหโอ้โหกูน้ำมันกู
โอ้ยมันเก็บคู่ไอ้สัส
น้ำมัน โคตรกาก ระยะนี้เราสู้ไม่ได้นะแฟนโคตรเหี้ยเลยอะไปตามไปตามพี่พี่เทพพี่เทพพี่เทพเลือดน้อยพี่เทพเต้นแล้วพี่เทพเต้นแล้ว
เออไอ้ยังไม่ไหวกว่าเอามันเอามันเอามันตามมันตามมัน แม่งด่าไอ้สัส
ไอ้ควายกากควายกากกาก
เอ้ย
ทีมของคุณได้รับ
เฟี้ยวไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ้โห โคตร toxic เลย ไม่ปลุกสันดานดิบผมออกมาอยู่ที่ผมก็เป็นเด็กร้านเกมโอ้เฝ้าฐานเฝ้าฐาน อืมมันมันตึงๆโอ้โหปืนพกเก้าเก้าว่ะเก้าเก้าว่ะ
เออ พอวางพอวางพอวาง
ดัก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 
วางยาววางยาว
นี่ไงนี่ไงคนเก่งคนเก่งอุ้ย ทำไมข้ามันฝากด้วยเยโดแล้วมันหลัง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  โอ้
เอื้อไม
ย
่
ทีมของคุณพ่าย
เอ้ยทีมแม่งกากไว้ใสๆนะเนโดเกมนี้กูจะไม่เฟี้ยวเจอกู
นั่น
พี บี พี บี เนี่ยกูให้ใครก็ได้มึงบอกเลยเจอกูแน่ พี บี รอกูลง พี บี แป๊บ เฮ้ยเราเล่น พี บี ไม่ได้ว่ะเราเป็นลองอย่างอื่นไหมมี Sudden Attack ไหมผมว่าผมไม่อยากพูดคำนี้เลยนะแมนเราอยากได้ปิดท้ายสักเกมอะ Free Fire ไหม
ไหนเมื่อมันเลี่ยงไม่ได้
เอาเฮ้ย Free Fire แม่งไม่ได้เอาเอาผ่าน Garena เหรอวะชื่อฉันเหรอชื่อฉันชื่อ พับจี ถ้าคลิปนี้ on ไปอ่ะก็คือเรากับนายขาดกันเลยนะรู้ป่ะ <laughs> ชื่อซ้ำใช้ไม่ได้ <laughs> เอ้ยได้ไหวบททดสอบอะไรไม่รู้อ่ะให้รู้อ่ะกูอ่ะ Warzone โอ้ยจอห์นวิกว่ะโอ้มาแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวผมได้หมวกเวลสามแล้วนะแมน คนคน โอ้ยไม่อยากเรียกคนเลย <laughs> รู้สึกแปลกๆ
มีสกาวะ อะไร เอ็กซ์แปดเย็ดแค่
จัดไปสอง จัดกะหรี่ไปสอง
อ้อนี่ไม่ได้มูฟักกับมูนี่หรือเปล่าอยู่
เรียมตัวมอนทาดอะโคตรมันอะตอนนี้ ยิงยากจังวะเอ้ยตะบอลกระสุนตกโอ้ยกูมันนูบเอ้ยเมื่อไหร่มันจะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอ้ยอยู่นิ่งดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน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 
มีคนด้วยเหรอวะ
นี่นะแมน โคตรเจ็บเลยอ่ะ ไอ้โหโคตร ปีศาจชัดๆไม่ใช่ละมุดตอนนี้วัวเป็ดเดินดิน
ไซเลนเฮ
โอ้
ไซเลนเฮตัวตึงมันมีการ์ด
ผมเก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วเนี่ยแบบ
เกมกูค้างเลย
โดนกูทุบแน่สามโดนกูทุบแน่ โดนกูทุบแน่อย่าหนีอย่าหนีโดนกูทุบแน่ เอ้า เฮ้ย
ค้างตัวสุดท้ายใช่ไหม
ค้างไอ้เหี้ย มีเกมอะไรให้เล่นอีกวะเอ้ยเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดหกไหมมีเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดหกมันมันไหมเอ้ยด่านออฟเหรอเกมออฟเอาไป
ออฟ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 
เออมาดิมาดิผมจะได้ Barrett ถาวรจริงๆโอ้ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นเว้ยแล้วแม่งอยู่ฝั่งไหน
เฮ้ยผมอยู่ฝั่งโจรโดนแน่
โอ้โหดีเลยจริงหืม เอ้ย เอายิงไม่ออก เอ้ย
ช้า
มาดิเอ้ย โอ้ยกูตายจากไหนเนี่ยกูตายยังไง โอ้ยเยโดโดนขวานโดนหลับ
โดนเหลา
<laughs> มันกินง่ายมันย่อยง่ายแล้วดูแบบคอมูแบบแบบมีโชว์หลอกมีโชว์ damage มีทุกอย่างเลยอันนี้หมดหมดธรรมดาเหรอแล้วแม่อยู่ไหน
อาจจะริฟอส เอาไม่ให้ว่ะ
เฮ้ยมันไม่ตายวะอ๋อกูยิงเพื่อน <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอาเหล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 าโอ้โห
วายกูไม่ให้เหลากูไม่ให้เหลา
ผมกำลังรอย่องไปเหลา เฮ้ยเสียงจากไหนวะเฮ้ยใครช่วยไปกันวะ เรียบร้อยอุ้ยเอาเว้ยไม่แหลกแล้วว่ะไม่แหลกแล้วว่ะ
เชี่ย
ซ่อนอยู่ในความมืดเอ้ยซ่อนอยู่ในความมืดโดนกูแน่ <laughs> โดนกูซ่อนอยู่ในความมืดเพื่อนในทีมบอกไฮไฮ
เอ้ยเอ้ย
เย้ เฮ้ยซ่อนในความมืดอีกแล้วทีมผมแม่งนินจาทั้งทีมอ่ะโคตรเนียนเลย โอ้โห
แม่เก็บสองอ่ะ
นินจานินจา นินจา
เก็บสาม
โอ้โหนินจา
ยกทีม
ยกตี โอ้ยต้องรีบออกจากห้องอ่ะมันโดนเหลาอ่ะ อือหือเจ้าของห้องมันดุจริง เฮ้ยเหลาเหลาระวังระวัง
เฮ้ย
เอ้ยเราดูเพื่อนละเมาระวังนะมันอยู่ข้างล่างหมดเลยละเมามันอยู่ข้างล่างหมดเลย
ล่างหมดเลยเหรอ
ล่างหมดเลยล่างสี่ตัวล่างสามตัวล่างสามตัวระวังซ่อนซ่อนในความมืดซ่อนในความมืด ตัวประกันอยู่ข้างบนเนี่ยเออซ่อนในความมืดมาแน่มาแน่ ผ่านแล้ว มันกำลังจะไปช่วยตัวประกันมันช่วยตัวประกันแล้ว อีกตัวหนึ่งซ้ายมือ มันกำลังขึ้นไปข้างบนมันกำลังขึ้นไปข้างบนนะแมนมันกำลังขึ้นไปข้างบนติดตัวติดตัว <laughs> ปิดไฟฮะคนดำโดยเฉลี่ย นั่นแหละเย็ดเย็ด
เยโด
โอ้ย
let's go
น้าแมนเอ้ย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 กูโดนเกลียนแมงดำแมงดำกูโดนเกลียนแอดมินครับ แอดมินครับ
เยโดโดเฉย
แอดมินครับ เราเอ้ยเหลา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 ไอ้ โดนตุ๋ยดากเลย โดนกูห้าหนึ่งนะผมเลยอย่างเซียน โอ้โหเร็วเร็วเร็วลั่นลั่นลั่น ลั่นลั่นเพื่อน ลั่นลั่นเบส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 
อย่ามืดมองไม่เห็น
โอ้ย
เยโด
โอ้โหโคตรหยามเลย โคตรเกรียนปิดไฟเจโดปิดไฟปิดไฟ เอาไว้เอาไว้
ปีนมันปีนมีปีนมีปีนมีปีน อะไร
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตกใจมัน
เอ้ยตำรวจตำรวจ นั่นน่ะลูคัส โมลูคัสเอาเอาเอาลูคัสเอา
อ้าวลูคัส
เอาลูคัสเอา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 เออ อะไรของมึงวะลูคัสได้เวลาแล้วนี่แหละอันติผมละไม้ตาย
มัน เจ็ดสอง
เยโด
เฮ้ยมาว่ะ
โดนโดนปาดโดนกูปาดบอกแล้วลูกซองเก่ากูอะ อยากออฟว่ะรวยเมื่อไหร่เจอกูออฟแน่
เตอร์ไอ้สัตว์
เอ้ยโว้ยดีเซอร์เกินเว้ยมา
บ้า
มาวัดงัดดีเซอร์กูเปล่า เอ้ยเยโด
แค่ยิงเช็คว่ะเย็น
เอ้ย ปูดแทกมันเป็นความรู้สึกที่ผมแบบมาเองโดยแบบไม่มีเหตุผลโดนกูแน่ โดนกูเอ้ยไม่ตาย เออ
ออกซ้าย
เอ้ย
นี่ไง
เน่
งานงานว่ะ
ไก่ ไอ้
โคตรเหี้ยปากดีสัตว์เลย
โคตรปากดีเลย